ยิง ad แล้วไม่มีคนทักเลย ขายไม่ได้เลยทำยังไงดี ความจริงก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนที่ยิง ad แล้วจะขายของได้นะคะ เพราะความจริงอีกข้อนึงก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถสื่อสารผ่านบนโลกออนไลน์ให้เขาเชื่อใจเรา ให้เขาไว้ใจและอยากซื้อสินค้าจากเราได้ค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เวลาคุณเปิดเพจมานะคะบิมก็ไม่แนะนำว่าให้คุณโพสต์แต่ขายสินค้า หรือโพสต์ขายตัว service ของเรานะคะ โพสต์แต่คอนเทนต์ขายนะ แล้วยิง ad ไปเลยเพื่อหวังว่ามันจะมีคนทักเข้ามา หรือสามารถสร้างยอดขายสร้างกำไรให้เราได้ค่ะ แต่จริงๆ แล้วค่ะการทำการตลาดออนไลน์ค่ะมันคือเหมือนการวิ่งมาราธอนค่ะ ซึ่งมันใช้ระยะเวลาใช้ความสม่ำเสมอหรือ consistency ค่ะ มันคือการที่ต้องทำไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดค่ะ แปลว่าเวลาคุณเปิดเพจมานะคะ คุณก็ต้องลงคอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วโพสต์ยิง ad แล้วจะขายของได้เลยค่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่จริงแบบเห็น ad เป็นวิดีโอมา แล้วก็เห็นแล้วอยากซื้อเลยเข้าไปดูในเพจนะคะ แล้วก็ในเพจอะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ อันนี้จะบอกว่าเป็นเพราะว่าวิดีโอเขาอะมันนำเสนอแล้วมันใช่ แต่ถ้าคุณเป็นพวกแบบแนว service ให้บริการนะคะ จะมาขายอย่างเดียวเลยอะอันนี้อาจจะไม่ work นะคะ แนะนำให้ทำคอนเทนต์ลงเพจเยอะๆค่ะ ดังนั้นค่ะ เวลาคุณเปิดเพจมานะคะ คุณต้องสร้างคอนเทนต์ คอนเทนต์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคสมัยนี้นะคะ คนจะซื้อกับเราต่อเมื่อคอนเทนต์ของคุณดี หรือคอนเทนต์ของคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมีสิ่งนี้ ถ้าเขามีสิ่งนี้แล้วชีวิตเขาจะดีขึ้น จะสะดวกขึ้น จะสบายขึ้นยังไงบ้างค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ คุณยังต้องสร้าง trust ให้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าจะซื้อกับเราต่อเมื่อเขาไว้ใจเรา เขาเชื่อใจเราค่ะ และเขาเห็นว่าเรามีตัวตนจริง ๆ เรามีสินค้าที่ดีจริงๆ ที่จะนำเสนอกับเขา หรือว่าเรามี service ที่สามารถช่วยเขาได้ค่ะ ถ้าคุณเอาแต่โพสต์ขายนะคะ เอ ไอ ไม่ชอบ Facebook ไม่ชอบนะคะ อัลกอริทึมไม่ชอบนะคะ คุณจะโดนปิดกั้นการมองเห็นชัวร์ค่ะ แต่ถ้าคุณเอาแต่โพสต์ให้ความรู้นะคะ แต่ไม่มี ซี ที เอ หรือว่า call to action นะคะ ไม่บอกลูกค้าว่าต้องให้ลูกค้าทำอะไรต่อหลังจากที่อ่านโพสต์นี้ หลังจากที่เห็นวิดีโอนี้ หลังจากที่เห็นคอนเทนต์นี้นะคะ มันก็เสียเวลาเปล่าสำหรับเราค่ะ และที่สำคัญค่ะ เวลาโพสต์คอนเทนต์นะคะ อยากแนะนำให้เราโพสต์คอนเทนต์ในมุมของลูกค้าค่ะ โพสต์ว่าเขาจะได้อะไร ไม่ใช่โพสต์ว่าเราขายอะไรค่ะ ยกตัวอย่างนะคะบิมเคยเห็นโพสต์ประมาณว่าอาโพสต์ขายสินค้าที่ช่วยในเรื่องของเบาหวานค่ะ แล้วจั่วหัวไปประมาณว่าโรคเบาหวาน อาการและสาเหตุ ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็ดีนะคะ แต่ว่ามันกว้างไปมันยังไม่ถึงใจลูกค้าว่าทำไมเขาต้องหยุดดูหยุดอ่านค่ะ แต่คุณลองปรับนะคะ ลองปรับมาเป็นประมาณนี้ สัญญาณเตือนอาการโรคเบาหวาน อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้พูดให้ฟังนะ อาจจะเป็นจั่วหัวเป็นภาพก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นวิดีโอก็ได้ค่ะ แนะนำว่าลองหาคำหรือ keyword ที่ลูกค้าเขาอยากจะหยุดดูหยุดฟังค่ะ ไม่ใช่พูดในแบบที่เราอยากจะพูดค่ะ สรุปข้อแรกค่ะ ก่อนยิง ad นะคะ คุณต้องมีคอนเทนต์ที่พร้อมที่ลูกค้าเขาจะเข้ามาและส่องเรา พร้อมขนาดไหน เยอะขนาดไหน เยอะขนาดที่ว่าเขาเลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วมันยังไม่สุด และเขาอยากอยู่ในเพจของเราอ่านข้อมูลของเรา หรือว่าดูวิดีโอของเราไปนานๆค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ ถึงเรียกว่าพร้อมสำหรับการยิง ad ค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ top สิบ หรือว่า top ห้า ในสายงานคุณในอาชีพของคุณ แล้วก็คนที่ขายสินค้าแบบเดียวกับคุณนะคะ แต่เป็น top ห้าอะคุณลองสังเกตซิว่าเขาหยุดผลิตคอนเทนต์หรือเปล่าเนาะตั้งแต่ที่เขาดังมาถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น ห้า ปีที่ผ่านมา หรือกี่ปีที่ผ่านมา ทุกวันนี้เขาก็ยังทำคอนเทนต์อยู่แปลว่า ถ้าวันนี้คุณอยากจะขายของออนไลน์ให้ได้ดีนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะหยุดทำคอนเทนต์ได้ค่ะ มันคือการวิ่งมาราธอนจริง ๆ ค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้ายิง ad แล้วไม่มีคนทักนะคะ แนะนำว่าให้ปิด ad ก่อนค่ะ ข้อแรกกลับไปดูที่คอนเทนต์ในเพจของเรานะคะ ว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยดีพอหรือยังคอนเทนต์ของเราอะสามารถทำให้ลูกค้าเกิดความอยาก อยากจะซื้อสินค้าของเราอยากจะใช้บริการของเราได้หรือเปล่าค่ะ เหตุผลข้อ สอง ค่ะที่ยิง ad ไปแล้วแล้วไม่มีคนทักนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเงินที่เราใส่ลงไปเนี่ยน้อยเกินไปหรือเปล่าคะจำนวนเงินนะคะที่เราใส่ลงไปใน ad นะคะ มีส่วนสำคัญมากต้องดูด้วยว่าเราใช้แคมเปญอะไร ถ้าเราใช้แคมเปญอย่าง Inbox นะคะ ซึ่งมันแพงกว่าแคมเปญอื่นอยู่แล้วนะคะ ใส่เงินแค่วันละร้อยเนี่ย ad มันอาจจะไม่วิ่งนะคะคือถ้า ad มันวิ่งนะคะ มันกำลังวิ่งอยู่ดีๆกำลังจะไปหาลูกค้าคนที่อาจจะซื้อสินค้าหรือบริการของเราแล้ว แต่ว่าเงินดันหมดก่อนนะคะ ad ก็หยุดไป อันนี้ก็เสียโอกาสค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าจะยิง ad จริงๆนะคะ อยากจะบอกว่าเสียน้อยเสียมาก เสียยากเสียง่ายนะ ต้องทุ่มเงินกับการยิง ad เล็กน้อยนะคะ ไม่ใช่แบบยิงวันละ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ในแคมเปญ Inbox นะคะ แล้วหวังว่าจะมีคนทักเข้ามาในวัน สอง วัน อันนี้จะเป็นไปได้ยากมากค่ะ สำหรับตัวบีมนะคะบีมจะแนะนำว่าถ้ายิง ad inbox นะคะ แนะนำว่าขั้นต่ำวันละ สามร้อย บาทค่ะ แล้วยิงติดต่อกันเป็นเวลา สาม วันเช่นเดียวกันค่ะ ลองดูไปก่อนถ้ามันดีเราก็ปล่อยมันไปค่ะ แต่ถ้ามันไม่ดีเราต้องรีบแก้ทันทีค่ะ หรือบางทีคุณใส่เงินกำลังพอดีนะคะ แต่ว่าไปยิงผิดแคมเปญตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่มีลูกค้าทักเข้ามาได้นะคะบีมเคยเจอเคสค่ะ คือเขาตั้งใจยิงแคมเปญ inbox แต่ทุกวันนี้แคมเปญ inbox กับแคมเปญการมีส่วนร่วม มันคือแคมเปญเดียวกัน แต่ว่าในหน้าของชุดโฆษณาค่ะ ตรง conversion เราสามารถกดเปลี่ยนได้ว่าให้เขาทักข้อความเข้ามาหรือว่ามีส่วนร่วมกับโพสต์ของเรานะคะ บางคนใช้การมีส่วนร่วมกับโพสต์แล้วคิดว่ามันเป็นแคมเปญ inbox ซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ไม่มีคนทักเข้ามาไงคะ ข้อที่ สาม ค่ะ เหตุผลที่ยิง ad แล้วไม่มีคนทักนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยิง ad แค่คอนเทนต์เดียวอยู่หรือเปล่าคะ การยิง ad คอนเทนต์เดียวนะคะ มันคือโดนกับไม่โดน ถ้าคอนเทนต์คุณโดนโอเค คุณโชคดีค่ะ แต่ถ้าคอนเทนต์คุณไม่โดนนะคะ คือคุณเสียตังค์ยิง ad ไปฟรีๆเลยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่บิมแนะนำนะคะก็คือว่าให้คุณมีอย่างน้อย สาม คอนเทนต์ค่ะ เพราะว่าเวลาถ้าคุณยิง ad สองคอนเทนต์นะคะ มันจะมีคอนเทนต์หนึ่งที่วิ่งดีกว่าอีกคอนเทนต์หนึ่งซึ่งมันก็วัดได้แค่ว่าคอนเทนต์ไหนดีกว่าอีกคอนเทนต์หนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณมี สาม คอนเทนต์นะคะ มันจะวัดได้มากกว่าว่าอันไหนดี อันไหนเฉยๆ อันไหนไม่ดีเลยค่ะ แล้วเวลาคุณยิง ad นะคะหนึ่งแคมเปญคุณต้องเสียตังค์อยู่แล้วทำไมเราไม่ใช้เงินตรงนี้ให้มันได้คุ้มค่าได้ประโยชน์ที่สุด โดยการใส่ สาม ad ไปเลยค่ะ ถ้าคุณยังยิง ad คอนเทนต์เดียวอยู่นะคะ อยากให้คุณเปลี่ยนก่อนนะคะ ปิด ad แล้วไปทำคอนเทนต์เพิ่มค่ะ ทดสอบคอนเทนต์ใน หนึ่ง แคมเปญ หนึ่ง ชุดโฆษณา สาม ad ไปเลยค่ะสำหรับบีมนะคะบีมมองว่าตัว ad อะไม่ยากหรอก แต่สิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะคะ คือเรื่องของคอนเทนต์ค่ะ ดังนั้นคุณต้องทดสอบคอนเทนต์ก่อนนะ ทดสอบให้เจอคอนเทนต์ที่มันเป็น the winner จริง ๆ ค่ะ แล้วค่อยยิงยาวค่ะ คอนเทนต์ในที่นี้ค่ะ อาจจะสื่อสารในรูปแบบเดิม แต่ว่าอันแรกเป็นภาพ อันที่ สอง เป็นวิดีโอ หรืออันที่ สาม เป็นรีวิวก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะทดสอบดูนะคะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะบางทีเราคิดว่าคอนเทนต์เนี้ยที่เป็นรูปภาพอ่ะโดนสำหรับเรา แต่พอยิงไปจริง ๆ แล้วรีวิวอาจจะโดนกว่า หรือวิดีโออาจจะโดนสำหรับลูกค้ามากกว่าค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ อีกจุดหนึ่งที่บีมชอบเข้าไปดูนะคะ เวลาทำคอนเทนต์ก็คือเข้าไปดูที่ Facebook Ad Library ค่ะ ลองเข้าไปดูว่าคนที่เขายิง ad อยู่เขาทำคอนเทนต์กันประมาณไหน เราจะได้เอามา ซี แอนด์ ดี ค่ะ ซี แอนด์ ดี ย่อจากคำว่า Copy and Develop นั่นเองค่ะ ข้อที่ สี่ ค่ะ การยิง ad ที่ดีนะคะ ถ้ายังไม่เจอ ad นางฟ้านะคะ อย่าปล่อยไหลนะจ๊ะ อย่าปล่อยเงินไหลยิงไปหนึ่งภาพ แล้วก็ใส่เงินเข้าไปแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะทำเงินให้เรานะคะ อันนี้ผิดมากเลยค่ะสำหรับตัวบีมนะคะ และสิ่งที่บีมจะแนะนำก็คือว่าถ้าเรายิง ad ช่วงแรก ๆนะคะ ถึงเราจะมีประสบการณ์ยิง ad มาก็ตาม แต่ถ้าเราปล่อย ad ตัวไหนวิ่งในครั้งแรกนะคะบีมแนะนำว่าให้เรามอนิเตอร์แบบทุกๆวันหรือ at least นะคะ minimum คือวันเว้นวันค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ คือทดสอบคอนเทนต์ค่ะ ถ้าเราเจอคอนเทนต์ที่ใช่แล้วนะคะ เราค่อยเอาคอนเทนต์นั้นนะคะ มาสเกลเพิ่มแล้วก็มาทดสอบกลุ่มเป้าหมายเพิ่มค่ะ และถ้าเราเจอคอนเทนต์ที่มันใช่แล้วนะคะคอนเทนต์ที่เป็น the winner เนาะและกลุ่มเป้าหมายที่ใช่ด้วยนะคะ สิ่งที่บีมแนะนำก็คือว่าเราสามารถเอาคอนเทนต์แนวเนี้ยไปทำอีกหลาย ๆ รูปแบบนะคะ แล้วยิงซ้ำเข้าไปในกลุ่มเป้าหมายเดิมค่ะ การยิง ad นะคะไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบชิลนะคะ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนค่ะ ถ้าทำแล้วไม่ work รีบเปลี่ยนมันทันทีค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอแนวนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ออกไปให้บีมด้วยนะคะ